มันจะสิบโมงแล้วค่ะอีอีใหญ่เผื่อลงคลิปแล้วเกือบสิบเอ็ดโมงสบายดีทุกคนมาเย่มึงหมอลำเรื่องปิดติจังมานะ
บอกได้มาเถียงคือ
เออคนเด้คนแตกเมื่อเบิดบ่
คนบริเตกไปได้ในตอนลงมา
โอ้สบายดีเด้อพี่ทุกคนทุกท่านยังอีใหญ่ห้องไผ่นี่อุ้ยโอ้ยมันเสียอะไรเยอะ
บ้า
โอ้สิตายน้ำผู้บ่าว
สวัสดีพี่น้อง
ซื้อขนมมีกลิ่นเฮ้ยซื้อขนมมีกลิ่นกินสิตายน้ำผู้บ่าว
หุ่นแซ่บนะ
โธ่โอ้
สบายดีพี่น้อง
หุ่นแบบว่าอ้า
อืมอืมอืม
ว
เหียบสำพัวกูอยู่บ่หุ่น
โอ้ยหุ่นดีกว่าพัวจิ
เฮ้ออ่ะกูยอมมึงซะ
นั่งลงนั่งลง
เด็กน้อยเลิกเล่นนะ
นาย
ปลาหมึกคือตอนหน่อยใช่ปะ
โอ้ยเด็กน้อยกินเฮ้ย ไม่ถึงตัวถั่วถึง
เฮ้ย
มันสิบ่เถื่อถึงวะ
เอ็งผิดอะไรอยู่
ปากเขาน้อยเขากิน
เฮ็ดแจกนักเรียนว่าซั่นสาธุบุญนำผู้ใหญ่ใจดีเด้อบ่ฮู้ว่าบ่ฮู้ว่าทางใดพี่น้องขึ้นมาส่วนเขาไปกินข้าวปุ้นนี่นะภายในสิไป
เขากิน เงื่อนใครเลย
เอ็งสิไปที่เน่งไว้นะเฮือนอีซีอีซุยก็โทรมาแซดแซดมาส่วนนี่เฮือนอีซีแล้วก็อีเสี่ยวก็โทรมา
สีบ้านอะไรเฮ้ย
อีเสี่ยวแหละอีซี
ยังบอก
ลูกไผ่มันนะพ้องเฮ้ย
มาแล้ว
อีซีโซอะไร
บ่มาแล้วใหญ่น่ะ
เออมาแล้ว
ไปบรรณวา
เออเออวันนวะไม่ลืมมาแล้วหากนมาแต่ผ้าพอไง
บูจ้าอีซีพี่น้องเพราะว่าตอนนั้น
อ่ะ
งานดองน่ะ
อ่ะอ่ะ
เขาบริเซิร์นพี่น้องเอ้ย
อ่ะก็เลยบ่รู้จัก
ก็เลยบูจ้า
เออเฮ้ยเขาไม่ได้บอกเธอว่าเออจะมาดีเฮ้ย
เออ สมาดีเถอะเฮ้ยเอ็งอยากเห็นนั่นนั่นดูเฮ้ยเอ็ง
มา
เฮ้ยเอ็งมากลาย
อยากให้มันเป็นนั่นน่ะ เอ๊ะ
ยังบ่มีเงิน
อืมเอ็งมากลาย
อืมเฮ้ยมาพ่อบ่เห็น
เอ็งอยากเห็นเป็นนั่นนั่นอยู่เฮ้ย
เนาะ
อืมอันนี้ได้ว่าสิไปเฮือนอีซีแล้วก็
ถ้าสิกินดองก็อย่าไปกะอย่าไปเด้อมันไกลมันสอกหลีเที่ยวนั่นน่ะ
อืม
กินแล้วอีซีน่ะ
บ่แล้วค่ะมีงานอื่นนะ
อีซุยหากนมาพาแต่พออย่าพามาแต่หาหมอ
เฮ้ย มีงานอื่นเขาก็ยังโทรอยู่คือใช้แดกได้สามมันก็
อืมอ่า
อย่า
เศร้าโลดเฮ้ยเศร้า
ฮัลโหลเฮ้ยพันว่า
อ้าวไปสิกินดองแล้วก็สิบล็อกเฟซไว้ซะก่อน
อืมเออเศร้าเฮ้ยเศร้า
ดองดองวิทย์ซะก่อนสิอันพุทธพุทธบล็อกเฟซ
เฮ้ยบล็อกโทรบ่ติดข้าวผัด
ปานสิบ่จักเฮือน
ไปเออ
ไฟบัดนี้บ่เห็นอยู่เพื่อนมันอยู่คอกหมู
โทรบ่ติดขับบัดไปบัดนี้คอกหมูสองหม่อง
ผ่านไปยังแดด
อืมบ่มีข้าน
แดด แดดกระแข้ง
เด็ดก็แข็งน้ำแกงกะลอย
พอ
อีซุยพาพญาพามาแต่หาหมอเป็นสามโรคว่าซะเฮ้ยยายเงินกะย่างลงไปบอกกินดองลูกชายไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
บ่ได้นอนน้ำแกงจักเทื่อ มีโรคจั่งใดเกาะโรคจั่งใดเกาะโรคจั่งใดบ่ได้ไป
มื้อค่ำหนึ่งเบาหวานตับอ่อนแอ
ลองไปเห็ดกินถั่วปลาไก่ไปเห็ดงัว
อ่า
อิหยังอีกวะ
เห็นว่าในตอนใด
ลืมเลยลูกหนึ่งนะเราบ่ได้ถ่ายคลิปดอกเราลงไป
ตอนบ่ายโมง
เอ้ยก็สิบ่ายโมงแล้วของเป็นไร
หาบังได้เนี่ย บ่ได้ผักแล้วนี่ผักบ่
นะใช้ยางนะอีหนู
ชาวซุยอันโทรมาส่วนพี่น้อง
ยาง
แซดมาส่วนว่าไปบ้านอีซีบ่
อ้าวสมัครเลยนัว
เฮาน่ะอีเสี่ยวก็แซดนำ แล้วก็เจดำกับนัดน้องทรายเมื่อคืนนี่อ้ายอ้ายได้อเนาะเฮ้ยอ้ายเนาะ
อ่าแล้วเฮ้ย
เออ ว่าเอาข้าวปุ้นมาให้กูกินหน่อยเด้อเฮ้ยสองจับต่อให้มึงสิดมกินบ่อ้ายว่ะเอา
มึงจะไปหามึงไปกินหาสเตะเนี่ยกระปุ่นชองจับว่าซ่านอ่ะ
คันงานบุญน่ะ พี่น้องเป็นบุญน่ะเขาเจ้าสิเฮ็ดไว้ท่าแขกพี่น้องหรือว่าเฮ็ดกินเองเนาะทุกบ้านเป็นตามประเพณีพี่น้องเอ้ยคันบ่มีพี่น้องไปกินก็กินเองพี่น้องจ๋าอันนั้นหัวค่ำเนาะแต่ว่าขึ้นกับบ้านน้องให้ปังนั่นแหละพี่น้องแต่ว่ามันอยู่คนละ
ออน ถ้าแม่นน่ะเหตุอยู่บ้านใหญ่น่ะบ่ได้มีคนน่ะได้อยู่ทางน้ำมู
เนาะว่าว่า
ไปเฮือนเธอแล้ว
มันอยู่ เนาะว่าขึ้นกับน้องห้อยปังแต่ว่ามันอยู่คนละหมู่บ้านเนาะว่าเนาะแต่ว่าขึ้นบ้านเดียวกันน่ะเด้พี่น้อง
แบบน้องเตะกันนะงง
แน่แม่นแบบน้องแต่กับน้ำมงเนี่ยน้องแต่ก็ขึ้นกับน้ำมงคือกัน
บ่แม่น ท่านแม่นว่าอยู่นะห้อยปังใหญ่น่ะไปเต็มเฮือนมาออนแล้ว
อันนี้แหละสร้างอาจจะมาจมแล้วจมอีกเฮ้ยคิดฮอดน้ำข้าวปุ้นโตอ่าผู้บ่าว เอฟ ซี เมืองนอกมาอั่นเว้านำก็จนบ่เว้าว่าซั่นข้าแต่สดข้าวปุ้นอีสร้างนั่นเว้าแล้วก็หัวแหละอืมเฮ้ยไปตาแสบแท้นะบ่ป้าเฮ้ยเล็กน้อยสิบ่ตาเหลือกบ่นี่นะน้ำลายแตกเด้เฮ้ยผู้ใหญ่ซีมก่อนก็ได้บ่เฮ้ย
ได้ตอนหนึ่ง
มันอ่อนได้เธอกับตัวโคก
ตอนหนึ่งบ่เฮ้ยบ่เบิ่งอ้าวตอนหนึ่งก็ตอนหนึ่งซะเฮ้ย
อืม บ่หมายถึงว่าเธอจับไปตกนั่นน่ะมันอ่อนเธอจับมือเดียวนะ
พอดีอยู่
แต่แดกซี่มึงดูอันปลาหมึกนี่สุกแล้วบ่ซี่มึงดูปลาหมึกนี่สุกแล้วบ่
สุดยอด
ปลาหมึกนี่ซี่มึงดูสุกแล้วบ่
อืม
อุ้ยมีแต่สุดยอดกับสุดยอด
เอาบวกมันน้ำคือลวกน้อยค่ะฮะก็เอาลงเพราะว่า
ปลาหมึกมันมีสำนี่
ฮะก็เอาลงอย่าว่าเอาขึ้นอะไรเยอะ
มันตอนน้อยเลย
เพจโพดบ่จักนี่
วะ
มันตอนน้อยเขาเลยเอาขึ้นไว้
มันเป็นยังอะจุกเวะ
โอ้น้ำจิ้มเพจโพด
สุกแล้ว
อืมซื่อๆอยู่
ยังยังเป็นเละๆเละอยู่
เอาลงเอาลงเลย
อืมกูไปขายถึงก่อน
อิ่ว อะไรอ่ะ
มันยังบกุดกุดมึงยังอีเหลี่ยอยู่
ตอนฮะอันนั้นมันบ่ยาก
จัก
หางมัน
อ่า
จักหน่อยจักหน่อย
อ่ามันก็แน่นออกมาแต่จัง
บ่ยังเกาะกลางๆมัน
เฮ้ย แสบแห้งเลยว่ะ
หักบ่เผ็ดเนาะ
เฮ้ยบออลี
โอเคทันดีแล้วเด็กน้อยเขาจัง
คันกินบ่หมดใส่ตู้เย็นไว้เด้อเสียดาย
เด็กน้อยเขาจังอันนี้
หากบ่เผ็ดพอดีแซ่บแซ่บแห้งอลี
ยายมีรอนบ้านนั่น
เฮ้ย
เขาไปเมื่อเสาร์นี่
มึงจะไปนำกูอยู่นี่
ไปทำอะไร
กูไปแบกเพื่อนนี่เชียวแหละ
บ่มันจะไปดอก
อ้าว
นั่งข้างหน้า
จักเป็นเห็ดหยัง
นี่นี่ส่วนตุ๊ดนี่ไปนี่
แฟนป่าบ่เห็นตา
เจ๊หมาดำ
มาดำ
หมาดำ
ถ้าสองเส้นไป ไปก่อนเนาะ
อืม
เจ๊หมาดำ
เขาว่าเจ้าเนี่ย
อะไรที่ตะเอื้อจากหมาดำเป็นหมาด
เขาว่าเจ้าได้ยายสีดำนะยาย
มันบ่ได้ยอม ไปอยู่ ซุยเสร็จมาส่วนตะกี้นี่จักมานั่งกับพุ่นจักโล
เจ๊หมาด
เออสิบโลโอ้ยพอกินอยู่แล้ว
เขาไม่ได้เป็นเจ้เด้อค่ะเขาเป็นคนสวย
หมาดำ
เจ้คนสวยมาแม่ใหญ่มาแม่น เจ้คนสวย
เป็นหมาดำ หมาด
แสบอะดิ ดีใจน้ำเด็กๆดีใจน้ำเด็กๆพี่น้องเอ้ย
ไงไง ฮะ
สาธุบุญนะผู้ใหญ่ใจะดีเด้อ
รักดื้อ
อ่ะก็สั่งใหม่นะแม่
กำลัง
โอ้ย เจ๊ดำเป็นแม่ครัว
ไปกินดีกว่า
จิ้มก่อน
น้ำจิ้มนะสุดยอดเฮ้ยซ้ายเบิ้งสีซีมนะบาทนี้นะ สุกบาทนี้นะตะกี้ได้จนได้คายถิ่ม มาให้เจ้าซีมบ่สุก
ไปจ้าน้องเนี่ย
อืม
ไอ้พร้อมแล้ว
สบายดีพี่น้อง
บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องตักหลายดอกอีหนูน้ำจิ้มนะ
อันนี้
เอาขึ้นไปยังไกลเหรอ
สบายดีพี่น้อง
แล้วหนึ่งบ่
กองไป
มันสี่ถ้วยห้าถ้วย
มันพร้อมแล้วห้องเข้ามาโลดจัดแถว
เมื่อนี้กา
มันตาจะเด็กน้อยบุทางเขากินกันบุทาง
น้ำ
เมื่อนี้กาผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยง
น้ำไปตู้เย็นนะเด้อเฮ้ยกระปุกนะ น้ำจิ้มนะ
ผู้ใหญ่ใจดี
เย้ย
ผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงกุ้งปลาหมึกพี่น้องเอ้ยกาสิไล่ซ่องเติบเนี่ยเด้อจัง
กี่เขียว
อันรายการนี้กาสิไล่ซ่องเติบอยู่
ช่องสี่หกแปดสิบช่อง
จ้า
ผู้ใหญ่ใจดีทางไรแล้วกับบ่ฮู้เลี้ยงปลาหมึกกุ้ง
อืม
บ่ต้องมันเพชรบ่ต้องตักให้ข้าวลายเอื้อจะมันเหลือ
น้องน้อยนักเรียนร้านน้อยนักเรียนพี่น้องเอ้ยอยู่โรงเรียนนาโมง
นี่พยากได้ค่ะ
เพชรเยี่ยเอ้ยเฮาน่ะบ่เพชรและหางเด็กหน่อย
สาธุบุญนำเด้อให้ได้บุญหลาย พอดีย่อยๆหั่นนะ
น้อยๆหน่อยๆให้ข้าวมันบ่แม่นแจ่วแล้วนะ
อืม
เออ
ไป
ของ
จง
จิกเหงือพอ
ลูกศิษย์ยังว่าใส่แก้วลูกศิษย์มัน
จงไว้ค่าโคกเขาแล้ว
หลับรวยรวยเป็นตาผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
แหละบ่เผ็ดเนาะ
จะได้
ก็เลี้ยง กุ้งแล้วก็ปลาหมึกผู้ซองเข่งบักใหญ่ซองตะกะบักใหญ่
เผ็ดถูขาถูขาถูขา
ต้องใส่ลาย
กินตาเหลือกหน่อย
อืม
แม่เอามาใส่นะแม่แม่
ถ้าบ่กิน
คลิปนี้ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งเด็กน้อยกินพี่น้องเอ้ยมันยังลายดอก
กุ้งกับปลาหมึกใส่น้ำกันเลย หกจานพอบ่
แจวแล้วก็ขี้มือเขาเองเห็ด
อืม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 
กี่มือบ่เฮ้ย
ขี้มือเฮ้ยบอก
ขี้มือล้วนๆจ้
กี่มือบีบน้ำมะนาว
บอกไปตา
า
จุ่ๆเอา
บอกไปตาบ่อยากอะไรนะเฮ้ย
เนาะ
ขี้มือนะจ้าขี้มือ
อย่าดราม่าเด้อพี่น้องกะเฮาบีบ
ขี้มือ
นี่เปื่อยย่อมาใส่อยู่ในรถเปื่อย
มังนาวอ่ะดิ เฮาบีบมังนาวนะห่วย
โป้งอันนี้ก่อน
ได้เลย เอาไปขึ้นเลยเฮ้ยอันหน้ามันจะนั่งเลยเมื่อวานน่ะ
อืม
นี่แท้ว่ากูบ่ขึ้น
สัตว์
เอาปั่นสดๆผู้บ่าวปั่นสดๆให้หนูเด้อนะเด้อ
สิตายย้อนผู้ชายนั่นแหละซื้อขนมบูด
ไปสิรู้มันบูดเนอกจะคือเล่
โอ้
เมื่อแรกมันก็เจอกันอยู่นะห้างกับฟาดมันโลด
บ่
อืมมึงก็ฟาดมัน
ปลาทางไหนกะ
ถ้าได้เจอด้วยในสิฟ้าเพิ่น
เออ
เพิ่น เพิ่นสิ
อันนี้ชี้มือน้องแคท
ติด เพิ่นสิติด
ลูกกึ่งกุ้งปลาหมึกพระเฮ้ย ทำเรื่องนี้นะกับโต้และหาพี่สอบ
ถ้ามันบ่สุกบ่
อ่าเตียงละเห็ดแจ่วแล้วเรียบร้อย
อื
ขยะนี่ลอยบ้านมันนี่นะ
ฮับเอาตัวตนจากคนหนึ่งคน
กูให้เขาไปเผามือเช้านี่
แม่เก็บถิ่มเมื่อแล้วก็นอนเลย
โอเคค่ะ
เบิดนะของกูนะ
ขอบคุณค่ะ
เวลาสิหาของใส่นะบ่เห็นนะมันมาเก็บ
thank you
เอานอน
ครัวนะ
เอาแนะนำเดี๋ยวจะให้แม่เขา
มันเมียนเรียบ
ขยะมันเผา
อันเสียม
รอบ
เบิดเลย
น่ะเสือตัวเองยังบ่เห็นเดี๋ยวนี้เสียมสองดวง
บ่บ่ได้เชื่องได้นะทุงยางหอยนะกระตาน้อย
กำลังตักพี่น้องเฮ้ย เห็ดคนละขางบ่กับปลาหมึกเฮ้ย
อืม
ไปจัง
ตักใส่คนละขางพี่น้องมันจังบ่อะนะ
เออ หูอยู่
มันจังยืดบ่บ่
หูอยู่หมองหอยเสียมนะ
มันจังยืดเทิงกัน น้อยนักเรียนโอ้เต็กสวยๆแล้วได้กินกุ้งปลาหมึก
อุ้ยถ่านนะเฮ้ยอยากต้มเลยเนาะ
หลายจนเฮาเด็กน้อยนะกะเนาะ
ถ่านนะอยากต้มเลยเนาะ
ซื้อมาต้มสุดเลยไปนั่นแหละ
เฮ้ยบุญมี
เนาะไปกินอยู่เฮือนเสี่ยวไปกินยัง
บุญป่ามีไรเติบเนาะเฮ้ยเล็กน้อยนักเรียนกันเนาะ
มึงคิดว่าเสียมึงสิเปื้อมือหน่อยลงไปนะ
ฮะเพื่อนมันนะ
เออ
โอ้ยมันเสร็จมาหากูวานในอีเสียมากินข้าวปุ้นเด้อมันมา
นาเอาดอนทรายไว้ราดอ่ะ
โรงเรียนอะไรก็คือสิบ่ได้กินดีเท่าโรงเรียนนี่นะเฮ้ย
มึงคิดไว้
ใช่ค่ะ
เสียแหลมกูกินมาจากหมู่บ้านเนี่ยเลย
<laughs>
ดีใจน้ำน้องน้อยล้างน้อยนักเรียนพี่น้องเอ้ยได้กินอาหารทะเล
หมูลูกหมูแม่บ่เฮ้ย
ว้าย
อีแม่มาจากโมงขึ้นนี่ เนี่ยคือมาไวแท้
ว่ามื้อนี้ยันกูนอน
เออ เออ ก็เลยว่าเต่งหนาห่านม่วนแล้วลืมออกอีแม่
บ่ก็บ่ลืมเลยย่านมันมื้อนี้พัดบ่แรงย่านมัน
เจ้าเขาเต้นหนาห่านอยู่ขึ้นนี่นะ
เอาไม่กิบบ่
เขา
เขียวเนาะ
น้ำน้ำ
เออ
อืม
มาดาม
บ่ได้
มาดามล่างกะติกเนี่ย
ม่วนอยู่อีแม่
เดี๋ยวเฮ้ย เอาไม่กิบเขียว
อืม
แกงชงชง
ไม่ใหญ่เงินเขาก็มาเช้า
มาใส่
ไผ
ไม่ใหญ่เงิน
ปา
เอาล่ำนะม่วนอยู่
เออเออเออ
โอเคนะเฮ้ย
อืมโอเคแล้ว
อะไร กูลืมปลาหมึก
จัดการ
ดำ
หกเฮ้ย เจ็ด
พอแล้ว
โอ้ยได้หน่อยเปิดหน้ามาเลยเฮ้ย
โอเค
พอแล้วปลาหมึกมันหน่อย
นี่แค่สี่สี่อยู่ข้างหลังอยู่
อ้าวเออ
ปลาหมึกปลาหมึกมันหน่อยเดียว
เด็กน้อยเหรอ อนุบาล